ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอแพ Prawwave อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพลจะมารีวิว item ที่ช่วยผิวใสแบบไอดอลเกาหลีกันทุกคนกับนี่เลยค่ะทุกคน นี่จ้า Pond's Bright Beauty ทรี ดี Glow Serum ค่ะ นี่เป็นเซรั่มตัวใหม่ของ Pond's เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขามีพรีเซนเตอร์เป็นเวนดี้จาก Red Velvet ด้วยทุกคนกรี๊ดมาก เพราะว่าผิวใสผิวดีมากๆเลยแพลชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเน้นเนี่ยช่วยผิว bright ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วช่วยลดรอยดำรอยสิวต่างๆ ให้จางลงด้วยค่ะ และที่สำคัญผิวนี่ฉ่ำวาวแบบอิ่มน้ำแบบสาวเกาหลีนะคะ ซึ่งสาวเกาหลีผิวก็จะแบบมีความ ทรี ดี ผิวดูใสนะคะ ซึ่งแพลใช้แล้วแพลแบบชอบมากๆเลย ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากกูต้าบูซี วิตามิน บี สาม ทรี ดี ไฮยาลูรอนที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีทั่วไปนะคะถึง สิบห้า เท่าด้วยกันเนื้อเนี่ยบางเบาซึมง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ไม่ทิ้งความมันบนผิวเลยสามารถใช้ดูสภาพผิวเลยค่ะ อันนี้เป็นก่อนใช้และหลังใช้นะคะ สังเกตได้ว่าผิวก่อนใช้เนี่ยจะมีความแห้งนะคะ หลังจากใช้เนี่ยผิวดูสุขภาพดีขึ้น ผิวดูอิ่มน้ำแล้วก็ดูสว่างขึ้นด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแบบซองที่แพรซื้อมานะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทเองค่ะทุกคน คือแบบถูกแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ นี่ไปซื้อตามกันได้เลยนะจ๊ะ เวลาแพรไปต่างจังหวัดก็คือพกง่ายมากๆ ก็คือซองเดียวอยู่ผิวสวยแบบไอดอลเกาหลีไปเลยจ้ะ วันนี้แพรก็มารีวิวกันประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ